สวัสดีค่ะพบกับช่องฟ้าใส Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารีวิวนี่เลยเม็ด orbeez นะคะ นี่ <laughs> ทำไมเห็นแต่ปากเม็ด orbeez นะคะ ซึ่งแถวบ้านหนูขายห่อละ5 บาทเองนะคะ คือถูกมากแล้วได้เยอะมากเลยดูดิทุกคนเห็นไหม ได้หลายเม็ดมากอุปกรณ์ก็มีแค่2อย่างค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าอย่างแรกก็คือเม็ด orbeez นะคะ ที่เราจะต้องแช่น้ำแล้วมันก็จะพองขึ้นมาเป็นลูกโตๆเนาะนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ 2-3 วันก็น่าจะพอประมาณนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้เป็นขวดน้ำ2ขวดนะคะ ถ้าเรา ใส่ในขวดน้ำอันเดียวเนี่ยมันอาจจะ ถ้าเราใส่2ถุงในขวดน้ำอันเดียวเนี่ยมันอาจจะเต็มได้นะคะเราก็เลยใช้ขวดน้ำ2ขวดนะจ๊ะ นี่ขวดน้ำ2ขวดนะคะ เดี๋ยวขอไปใส่น้ำก่อนนะ มาแล้วค่ะ โอ้ย เดี๋ยวขอขยับกล้องแป๊บหนึ่ง นะจ๊ะ นี่ ได้แล้วนะ เปิดฝาเลยชื่อนี่จ้ะ แกะ ว้าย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  ทุกคนมันหกอะทำไมอะ เดี๋ยวไปกัน อย่าหยิบใส่ทีละเม็ดทีละเม็ดนะ เพราะว่ามันหกอะ เร็วกันเลย นี่จะใส่ลงไปโอ๊ย ทุกคนหกเต็มพื้นเลยอะตายละ ทำยังไงดีเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราใส่กันเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะหก แค่ถุงเดียวก็เยอะแล้วนะ แต่ว่าเราอยากซื้อมา2ถุง ทำไมไม่รู้นะคะ เพราะว่าคือเราเป็นคนชอบเล่นเม็ด orbeez มากเลยนะ ใครชอบเล่นบ้างคะ คือแบบ ชอบเล่นมากอะ คือแบบ ซื้อตลอดเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ เพราะว่า ไปโรงเรียนก็ไม่มีเวลาไปซื้อเลย เพราะตอนเย็นนะคะย่าก็ทำงานนะคะ ก็รีดผ้าทำกระดาษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุ๊ยหกแล้ว นี่พอใส่แล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ 2-3 วันนะ เอาไม้มาคนให้ ถือนะ คนทำไมไม่รู้ มาเดี๋ยวเราใส่อีกห่อหนึ่งกันเลยดีกว่า ห่อนี้นะคะเรา ห่อนี้นะคะเราก็ ปิดฝาไว้ก่อน ก็ <laughs>